ดิฉันเนี่ยเป็นสสสมัยแรกนะคะ แล้วดิฉันเนี่ยเรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างให้ มีการเปิดเผยโปร่งใสมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลงบประมาณหรือแม้กระทั่งว่ามาเรียกร้องกับสำนักงานประกันสังคมเองนะคะ ประชาชนคงจะตัดสินตัดสินใจได้ว่าดิฉันเนี่ยทำงานการเมืองแบบไหน กับท่านหนึ่งเนี่ยที่เป็นรัฐมนตรีมานะคะหนึ่งสมัยเต็มๆ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยบริหารจัดการกระทรวงแรงงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทุนประกันสังคมเนี่ยให้อยู่ในเงาดำมืด และที่เราต้องมาขุดต้องมาคุยนะคะสิ่งต่างๆกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นเพราะว่าท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านเก่าเหรอคะ นะคะที่ท่านได้เอาผ้าผ้าดำเนี่ยคุมสำนักงานประกันสังคมไว้แล้วเราถึงต้องมาถลกออกกันในวันนี้ ก็นะคะให้ผู้ประกันตนและกันที่จ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคมให้ประชาชนได้เป็นคนตัดสินค่ะว่าใครนะคะที่เล่นการเมืองแบบสกปรก แล้วก็มาหากินนะคะเอ่อเกาะกินกองทุนประกันสังคมแล้วก็หาประโยชน์จากเงินของผู้ประกันตน
แล้วบอกว่าถูกใจผู้นำแรงงานรวมถึงพี่น้องผู้ใช้แรงงาน รบกวนพี่น้องสื่อมวลชนลองทำโพลให้หน่อยได้ไหมครับว่าถูกใจผลงานรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านนี้หรือไม่ผมไม่ขอขอขอไม่ตอบเองแล้วกันครับผมคิดอย่างนี้ครับว่า จริงๆหน้าที่ของพวกเราในฐานะผู้แทนราษฎรคือการตั้งคำถาม ของกระบวนการดำเนินงานที่ผ่านมาของทุกคนนะครับ แล้ว พวกผมคิดว่าพวกผมก็ทำหน้าที่ตรวจสอบกันอย่างเต็มที่ เราเจอความผิดปกติเราก็ออกมาตั้งคำถามผมคิดว่าวันนี้ครับเรื่องหนึ่งที่ที่เรายืนยันนะว่าเราตั้งใจทำมากๆคือการเปิดเผยกระบวนการลงทุนของประกันสังคมให้ผู้ประกันตนได้รับทราบรวมถึงตั้งข้อสงสัยถึงความผิดปกติและความน่าสงสัยหลายๆอย่างณวันนี้ผมก็คิดว่าพวกผมไม่ได้ใช้อคติทำงานในทางทางการเมืองใดๆเลย เพราะสิ่งเดียวที่ผมคิดว่าเป็นศัตรูกับพวกผมก็คือ ความไม่ชอบมาพากลความโกงกินคนที่โกงกินเงินผู้ประกันตนคนที่เอาเงินผู้ประกันตนไปหาผลประโยชน์ใส่ตัวซึ่งถ้าท่านสุชาติชมกลิ่นไม่ได้เป็นแบบนั้น ท่านก็ไม่ใช่ศัตรูของพวกผมอย่างแน่นอนครับ